เราถามจริงๆเหอะ ว่าเรายังสำคัญสำหรับแกอยู่หรือเปล่า
แกอยากให้เราเลือกได้ไหมอะ แกรู้เราเลือกแกไม่ได้อะ
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร บอกใจที่มันอ่อนแอตอนนี้ ช่วยทนให้ไหว
เราถามจริงๆเหอะ เราถามจริงๆเหอะ เราถามจริงๆเหอะ
เราถามจริงๆเหอะ เราถามจริงๆเหอะ เราငါပေါ့နော်ถามမေးတယ်จริงๆမေးပါဦးမယ်ပေါ့နော်ငါတကယ်မေးတာပါငါမေးပါဦးမယ်เราถามจริงๆเหอะဒီအနောက်ကဟဆိုတာကဘာသာပြန်စရာမလိုပါဘူးဝါကျနောက်လိုက်စကားပါเราถามจริงๆเหอะ
ว่าเรายังสำคัญสำหรับแกอยู่หรือเปล่า ว่าเรายังสำคัญสำหรับแกอยู่หรือเปล่า ว่าเรายังสำคัญสำหรับแกอยู่หรือเปล่า
ว่าเรายังสำคัญสำหรับแกอยู่หรือเปล่า ว่าเราငါကပေါ့နော်ยังสำคัญအရေးကြီးသေးလားအရေးကြီးသေးတယ်สำหรับအတွက်แกနင့်အတွက်อยู่หรือเปล่าအရေးကြီးသေးလားပေါ့နော်အဲ့တော့အားလုံးပေါင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်ว่าเรายังสำคัญสำหรับแกอยู่หรือเปล่า
แกอยากให้เราเลือกได้ไหมอะ แกอยากให้เราเลือกได้ไหมอะ แกอยากให้เราเลือกได้ไหมอะ
แกอย่าให้เราเลือกได้ไหมแกဆိုတာနင်อย่าဆိုတာမလုပ်နဲ့ဆိုတဲ့နဲ့ဆိုတဲ့သဘောပါให้เราเลือกငါ့ကိုမရွေးခိုင်းနဲ့ได้ไหมရမလားแกอย่าให้เราเลือกได้ไหม
แกรู้เราเลือกแกไม่ได้อะ
เจ็บ
แกรู้เราเลือกแกไม่ได้อะ
เจ็บ
แกรู้เราเลือกแกไม่ได้อะ
เจ็บ
แกรู้เราเลือกแกไม่ได้แกรู้နင်သိတယ်เราเลือกแกเลือกဆိုတာရွေးတယ်ငါနင့်ကိုရွေးတယ်ไม่ได้မရဘူးအနင်သိတယ်ငါနင့်ကိုရွေးလို့မရဘူးဆိုတာแกรู้เราเลือกแกไม่ได้
แค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร บอกใจที่มันอ่อนแอตอนนี้ ช่วยทนให้ไหว